สถานีหนึ่ง แสดงว่าแรงอยู่นะ งั้นอ่ะ แสดงว่าแรงอยู่
ใช่
อันนี้มาลงอีกสถานีหนึ่ง
เขาบอกว่ามันระเบิดอะถ้าระเบิดน่ะแม่งโอ้โหหนักกว่านี้ระเบิดมันไม่ทำงาน
ขนาดขี่มาอีกสถานีหนึ่งนะเนี่ย
แป้ง แป้งเห็นรองเท้าพี่อยู่ข้างหนึ่งไหม
ก็นั่งอยู่ผู้เดียวเลย ร้อนหรอ
ฮะ
มือไปน้ำระเบิดหรือเปล่า
เฮ้ยจะบอกว่าหมาเอาไปว่ะ
ฮะ บ่มีหมายังโตเลย
หมาเดินผ่านไปเมื่อกี้นี่
ไม่มีหมา
มันเดินผ่านพี่ไปเมื่อกี้ หมาตัวสีดำน่ะ เฮีย
ไอ้เหี้ยถ้าข้ามไปเปิดกล้องไม่หาเลยนะ
เนี่ย เฮ้ย
ไม่นานหรอก รีไปแป๊บนึงอะ สถานีหนึ่ง แสดงว่าแรงอยู่นะ งั้นอ่ะ แสดงว่าแรงอยู่
ใช่
อันนี้มาลงอีกสถานีหนึ่ง
เขาบอกว่ามันระเบิดอะถ้าระเบิดน่ะแม่งโอ้โหหนักกว่านี้ระเบิดมันไม่ทำงาน
ขนาดขี่มาอีกสถานีหนึ่งนะเนี่ย
แป้ง แป้งเห็นรองเท้าพี่อยู่ข้างหนึ่งไหม
ก็นั่งอยู่ผู้เดียวเลย ร้อนหรอ
ฮะ
มือไปน้ำระเบิดหรือเปล่า
เฮ้ยจะบอกว่าหมาเอาไปว่ะ
ฮะ บ่มีหมายังโตเลย
หมาเดินผ่านไปเมื่อกี้นี่
ไม่มีหมานะ
มันเดินผ่านพี่ไปเมื่อกี้ หมาตัวสีดำน่ะ เหี้ย เอ้า ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ถ้าข้ามไปเปิดกล้องไม่หาเลยนะ
นี่ เฮ้ย
ไม่นานหรอก รีไปแป๊บนึงอะ